สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 16 นะครับผม สำหรับวันที่ 16 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 0 กับ 7 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมมา 07 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ 40 ในรอบปกติ แล้วก็ 80 ในรอบ VIP นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็จะได้ 01 ในรอบ VIP นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 17 จะอยู่ที่ 3 กับ 5 นะครับผม มี 3 2 3 4 3 5 3 6 แล้วก็ 37 นะครับผม 5 มี 51 52 54 56 แล้วก็ 57 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 33 44 แล้วก็ 55 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 532 137 152 แล้วก็ 854 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ